พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิว
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้นพระเยซูเจ้าเสด็จมาถึงเขตเมืองซีซารี ซีซารียาแห่งฟิลิป และตรัสถามบรรดาศิษย์ว่า คนทั้งหลายกล่าวว่า บุตรแห่งมนุษย์เป็นใคร เขาทูลตอบว่า บ้างกล่าวว่าเป็นยอห์นผู้ทำพิธีล้าง บ้างกล่าวว่าเป็นบากาศกเอลียา บ้างกล่าวว่าเป็นบากาศกเยเรมี หรือบากาศกองค์ใดองค์หนึ่ง พระองค์ตรัสกับเขาว่า ท่านละคิดว่าเราเป็นใคร ซิโมนเปโตรทูลตอบว่า พระองค์คือพระคริสตเจ้า พระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงชีวิต พระเยซูเจ้าตรัสตอบเขาว่า ซิโมน บุตรของยอห์น ท่านเป็นสุข เพราะมิใช่มนุษย์ที่เปิดเผยให้ท่านรู้ แต่พระบิดาเจ้าของเราผู้สถิตในสวรรค์ทรงเปิดเผย เราบอกท่านว่า ท่านคือศิลา และบนศิลานี้ เราจะตั้งพระศาสนาจักรของเรา ประตูนรกจะไม่มีวันชนะพระศาสนาจักรได้ เราจะมอบกุญแจ อาณาจักรสวรรค์ให้ ทุกสิ่งที่ท่านจะผูกบนแผ่นดินนี้ จะผูกไว้ในสวรรค์ด้วย ทุกสิ่งที่ท่านจะแก้ในแผ่นดินนี้ ก็จะแก้ในสวรรค์ด้วย แล้วพระองค์ทรงกำชับบรรดาศิษย์ มิให้บอกใครว่าพระองค์ คือพระคริสตเจ้า พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสต์เจ้าทรงพระเจริญเถิดเชิญนั่ง
ครับพ่อแม่พี่น้อง ตามปกติในชีวิตของเรา เวลาที่เรา มอบหมาย หน้าที่ ให้ใครคนหนึ่ง โดยเฉพาะหน้าที่ที่สำคัญ เราก็จะ พิจารณา คิดไปคิดมา เลือกคนที่ดีที่สุด แล้วก็คนนั้นต้อง ตามมาตรฐานของเรา บางอย่าง หนึ่ง คงจะต้องมีความ เรียนรู้ ต้องมีความเรียนรู้ สอง ต้องมีความสามารถ เพื่อจะทำหน้าที่ ที่เรามอบหมายให้ สาม คนนั้นต้องมี การซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์ต่อคนที่มอบหน้าที่ให้ ซื่อสัตย์ต่อ หน้าที่ ซื่อสัตย์ต่อตำแหน่ง มีความเรียนรู้มีความสามารถมีความซื่อสัตย์ นั่นเป็นความคิดของเรา ทั่วไปเวลาที่มอบหน้าที่ ให้ใครคนหนึ่ง แต่วันนี้ในพระวสารเราได้เห็นพระเยซูเจ้าทรงมอบหน้าที่ให้นักบุญเปโตร พระองค์ทรงมอบ กุญแจให้ท่าน เป็นสัญลักษณ์ของการเป็นผู้นำเป็นสัญเป็น สัญลักษณ์ของ การเป็น หัวหน้าของพระศาสนาจักรของพระองค์ นักบุญเปโตร เราได้สังเกต ความเรียนรู้ คงจะ ไม่สูงเท่าไหร่ เพราะเป็นชาวประมง ความสามารถพิเศษ เราอ่านประวัติศาสตร์ก็ไม่เห็นอะไรพิเศษจากนักบุญเปโตร นอกเหนือกับคนอื่นๆส่วนความซื่อสัตย์ เราคงจะจำได้ว่า ท่านเคยปฏิเสธพระเยซูเจ้าสามครั้ง แต่พระเยซูเจ้ายังเลือก เปโตร เลือกเปโตรให้เป็นผู้นำพระศาสนาจักรของพระองค์ พระองค์ทรงเลือกเปโตร ทั้งๆที่เปโตรยังเปี่ยมด้วยความอ่อนแอ เปี่ยมไปด้วยความผิดพลาด และบาปด้วย แต่พระองค์ทรงเลือกเปโตร แล้วก็เราแต่ละคน เมื่อเริ่มต้นมิสซาหลวงพ่อก็บอกว่าเราแต่ละคน พระเจ้าก็ทรงเลือกและมอบหน้าที่ให้แก่เราแต่ละคน พระองค์ทรงมอบหน้าที่ให้เราในชีวิตครอบครัวของเรา พระองค์ทรงมอบหน้าที่ให้แก่เรา ในชีวิตสังคมของเรา พระองค์ทรงมอบหน้าที่ให้แก่เรา ในพระศาสนาจักร และแน่นอนใน ชีวิตครอบครัว เราแต่ละคนก็มีหน้าที่ หน้าที่ของผู้เป็นบิดามารดา หน้าที่ของผู้เป็นลูกเป็นหลาน หน้าที่ของผู้เป็นสามี ภรรยา ในชีวิตสังคมด้วย เราแต่ละคนก็มีหน้าที่ เราต้องทำให้สังคม โดยเฉพาะในพระศาสนาจักร เราก็มีหน้าที่ด้วย เราสามารถพูดได้ว่า เราก็เป็นศิลาชิ้นหนึ่ง ที่พระเจ้าทรงเลือกเรา และมอบหมายหน้าที่ให้แก่เราในพระศาสนาจักร ไม่ว่า เราจะเป็นฆราวาสเป็นนักบวชพระสงฆ์ พระสังฆราชหรือพระสันตะปาปา เราก็มีหน้าที่ที่พระเจ้าได้ทรงมอบหมาย ทั้งๆที่เรา เปี่ยมด้วยความอ่อนแอ เปี่ยมด้วยความผิดพลาด พ่อแม่พี่น้อง พระเยซูเจ้าทรงเลือกเปโตรทั้งๆที่พระองค์ทรงรู้ว่าเปโตรยังมีความอ่อนแอผิดพลาด บางครั้ง คุณพ่อเองหรือเราก็มีประสบการณ์ว่า สัตบุรุษของเรา มีจำนวนไม่น้อย บางทีก็ละทิ้งพระศาสนาจักร ละทิ้งวัดวาละทิ้งพระเจ้า เพราะว่า บอกว่ามี แบบอย่างไม่ดีของ ผู้นำบางคน แบบอย่างไม่ดีของพระสงฆ์ก็ได้ แบบอย่างไม่ดีของนักบวชก็ได้ บางทีเราเห็นบอกว่า แบบอย่างไม่ดีแล้วก็เราก็ไม่สนใจวัดวาไม่สนใจ พระเจ้าอีกแล้ว แต่พระสารในวันนี้บอกว่า นักบุญเปโตรเองเป็นผู้นำที่พระเยซูเจ้าทรงเลือกเองนั้น ยังมีความอ่อนแอผิดพลาดแต่พระองค์ยังทรงมอบหน้าที่มอบตำแหน่งให้ ฉะนั้นเราแต่ละคนนี่ ถูกเชิญชวนเชื่อฟังคำสั่งสอน ของนักบุญเปโตร ผ่านทาง บรรดาพระสันตะปาปา ผ่านทางพระศาสนาจักร ผ่านทางบรรดาพระสังฆ ระพระสงฆ์ เพราะว่าพวกท่านได้สืบ ตำแหน่งจากนักบุญเปโตร สืบอำนาจที่พระเจ้าทรงมอบหมายให้นักบุญเปโตรนั่นเอง นั่นเป็นเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สอง เราได้เห็นว่าก่อนที่พระเจ้าทรง ก่อนที่พระเยซูเจ้าทรงมอบหน้าที่ให้นักบุญเปโตร พระองค์ก็ทรงถาม หน้าถามบรรดาอัครสาวกเกี่ยวกับความคิดเห็นของเจ้าบ้าน พระองค์เป็นใคร ก็มีคำตอบ หลากหลาย ไม่เหมือนกันแต่สุดท้ายพระเยซูเจ้าก็ถามว่า ท่านล่ะ คิดว่าเราเป็นใคร พระองค์ทรงต้องการคำตอบ ส่วนตัว จากบรรดาอัครสาวก พระองค์ก็ทรงต้องการคำตอบส่วนตัวจากเราแต่ละคนด้วย พระเปโตรได้ยืนยันว่าพระองค์เป็น พระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงชีวิตนั่นเป็นคำยืนยันที่สำคัญ เพราะว่าแต่ละวันอาทิตย์ เวลาที่มาวัดเราก็ ยืนยันอีกครั้งหนึ่ง พระเยซูเจ้าทรงเป็นพระเจ้าพระเยซูเจ้าทรงเป็นบุตรของพระเจ้าผู้ทรงชีวิต แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ หน้าคำคำยืนยันที่เรากล่าวนั้น ไม่ใช่อยู่ในวาจาของเราเท่านั้น แต่เราก็ถูกเชิญชวน นำสิ่งที่เรายืนยันนั้นไปปฏิบัติในชีวิตของเรา นะพ่อแม่พี่น้อง บางที เราได้เห็น ที่ อะไรนั้น พระคุณเจ้าปู่ของเราก็เตือนใจสัตบุรุษ เพราะว่าบางที ก็มาฉลองวัด ฉลองวัดเสร็จ ก็กลับมา แวะเต่างอยเพื่อจะ ขอหวย ไปฉลองวัดเสร็จกลับมาก็ไปหาหมอดู เปิดร้านวันไหนจะดีเดินทางวันไหนจะปลอดภัย สิ่งนั้นบอกเราว่าคำยืนยันนั้น ไม่ใช่มาจากใจมาจากปากมาจากวาจาเท่านั้น สิ่งนั้นบอกเราว่า คำยืนยันกับชีวิตจริง ไม่ สอดคล้องกัน พ่อแม่พี่น้อง ทุกครั้งที่เรา มาถวายมิสซาเป็นการยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่า เรายืนยันว่าพระเยซูเจ้าทรงเป็นพระเจ้า พระองค์ทรงเป็นบุตรของพระเจ้าผู้ทรงชีวิต เช่นเดียวกับนักบุญเปโตรได้ยืนยันในวันนี้ จากนั้นขอให้คำยืนยันของเรานั้นไม่ใช่ อยู่ในปากอยู่ในวาจาของเราเราเท่านั้น แต่ก็ต้องอยู่ในชีวิต ของเราด้วย อาจากนั้นพ่อแม่พี่น้อง วันนี้พระเยซูเจ้าทรงเลือกเปโตร มอบอำนาจการเป็นผู้นำปกครองพระศาสนาจักรของพระองค์ให้ท่าน เราก็ เป็นส่วนหนึ่ง เป็นส่วนหนึ่งของพระศาสนาจักรที่พระเยซูเจ้าทรงตั้งไว้นั้น เราก็มีหน้าที่ของเรา ขอให้เราก็สำนึกถึงหน้าที่ของเราในพระศาสนาจักร แล้วก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ให้ดีที่สุดตามที่พระเยซูเจ้าทรงมอบหมาย สอง เราก็มีหน้าที่ในครอบครัว ในสังคมด้วย ขอเราก็ทำหน้าที่ของเรา ตามที่พระเยซูเจ้าได้ทรงมอบหมายให้เรานั้นให้ดีที่สุดตามที่เราสามารถทำได้